เปิดชื่อแข้งเมืองทองและ บี จี สู่ทีมชาติไทย ลุยคัดบอลโลกที่ UAE ควันหลงเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์นัดส่งท้ายฤดูกาล เมืองทองยูไนเต็ด เปิด เอส ซี จี Stadium เอาชนะแชมป์ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไปแบบสุดมัน หนึ่งศูนย์ ส่งผลให้ บี จี ปทุม พลาดการเป็นแชมป์ไร้พ่ายครั้งประวัติศาสตร์ของสโมสร ซึ่งเกมดังกล่าวมีความสำคัญกับทีมชาติไทยที่เตรียมจะไปลุยศึกคัดบอลโลกที่ UAE ในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ด้วย อากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นได้เดินทางเข้ามาชมเกมเพื่อคัดสรรผู้เล่นเข้าสู่ทีมชาติไทยใน สาม นัดที่เหลือ อาจจะมีชื่อมากถึง ห้าสิบ รายชื่อที่จะต้องบินสู่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในครั้งนี้ เปิดรายชื่อแข้งเมืองทองและ บี จี เตรียมถูกเรียกสู่ทีมชาติไทยคัดบอลโลกที่ UAE ดังนี้ เมืองทองยูไนเต็ดจำนวน หก คน พิชาอุทรา สลาวุธ กัลยาณบัณฑิต วีระเทพป้อมพันธ์ ชัดมงคลทองคีรี วัฒนาพรสวัสดิ์ละคร กรวิทยาสา บีจีปทุมยูไนเต็ดจำนวน แปด คน ชัดชัยบุตรพรหม สารัตอยู่เย็น ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ สุมัญญาปุริสาย สันติภาพจันง่อม ปฐมพลเจริญรัตนาภิลม เจนรบสัมภาวดี และธีรศิลป์แดงดา สื่อดังเวียดนามบองด้าตีข่าวขึ้นหน้าหนึ่ง เกียรติศักดิ์เสนาเมือง อดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทย สร้างความประหลาดใจต่อแฟนบอลอย่างมาก ที่สนามเปลกู หลังจากก่อนหน้านี้เขาทำเช่นนี้ที่หังเดยสเตเดียมมาแล้ว ซิโก้ทำให้ฮองอัญญาลายมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลยุทธ์ของพวกเขา และซิโก้คือผู้สร้างแรงผลักดัน เขาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในรอบ สิบหก ปีให้กับฮองอัญญาลาย ที่ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อน พร้อมกับสถิติใหม่ ซิโก้และลูกทีมคว้าชัยชนะ สอง นัดรวดด้วยผลสกอร์ สามศูนย์ ยิงรวม สอง นัดไปถึง หก ลูก ซึ่งเป็นคองเฟือง ยิงปิดสกอร์ให้ทั้งสองเกม และเป็นคลีนชีท สาม นัดติดต่อกัน ที่ทัพฮองอันไม่เสียประตู สอง เกมล่าสุดซิโก้ พาทีมเอาชนะเวทเทล เอฟ ซี แชมป์ลีกเวียดนาม และโฮจิมินห์ซิตี้ สองทีมที่มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งอย่างมาก และมีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ ด้วยผลสกอร์ สามศูนย์ ในเวลาเพียง สี่ วัน พร้อมกับทะยานขึ้นไปรั้งเบอร์หนึ่งของลีกเวียดนาม เจ็ด ปีที่ผ่านมาฮองอัญญาลายไม่เคยขึ้นหัวตารางเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่การมาของซิโก้พวกเขากลับทำได้ คำถามคือตอนนี้ถึงเวลาหรือยังที่พวกเขาจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ ทีมแชมป์อาจไม่จำเป็นต้องโจมตีได้ดี แต่แน่นอนว่าการป้องกันจะต้องมีเสถียรภาพมากที่สุด นั่นคือสิ่งที่มีอยู่ในวีลีกและทัวร์นาเมนต์อื่นในทั่วโลก เครื่องหมายเกียรติศักดิ์ มาเซลฟี่กันเถอะ ซิโก้พูดขณะเดินออกจากโต๊ะสัมภาษณ์ก่อนจะยกมือถือต่อหน้าผู้สื่อข่าวทุกคนในห้องแถลงข่าว เฮดโค้ชของฮอนยาลายต้องการถ่ายรูปกับสื่อ บ่งบอกได้เลยว่าเขาสามารถเป็นทูตได้กับคนรอบข้างได้ทุกคน รวมถึงลูกทีมของเขาส่วนหนึ่งถูกยกระดับด้วยจิตวิทยา ซิโก้เป็นสัญลักษณ์ของฮอนยาลาย กลับมาครั้งนี้เขาสร้างความแตกต่างในอดีตอย่างสิ้นเชิง สถานการณ์ปัจจุบัน โค้ชซิโก้นำฮองอัญญาลายลงสนามไปแล้ว หก นัด ชนะ สี่ เก็บ สิบสาม คะแนน ยึดจ่าฝูงแน่น นัดถัดไปมีคิวนำทัพฮองอัญญาลายบุกเยือนไฮฟงวันที่ สอง เมษายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา สิบ ความเป็นที่สุดศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แข็งแกร่งที่สุด บี จี ปทุมยูไนเต็ด เจ้าของแชมป์ประจำฤดูกาลนี้ The Rabbit บี จี ปทุมยูไนเต็ด โชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งมาตลอดทั้งฤดูกาลจนสามารถสร้างสถิติเป็นทีมที่การันตีการเป็นแชมป์ได้เร็วที่สุด ทั้งที่ยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกถึง หก นัด แต่ก็น่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถทำสถิติเป็นแชมป์ไร้พ่ายได้สำเร็จ หลังพ่ายให้กับ เอส ซี จี เมืองทอง หนึ่งศูนย์ ในเกมนัดสุดท้าย เก่งที่สุด โค้ชโอ่ง ดุสิตเฉลิมแสน เฮดโค้ชวัย ห้าสิบ ปี คุมทัพเดอะแรบบิทปีนี้เป็นฤดูกาลที่สอง เขาก็จัดการเสกถ้วยแชมป์โตโยต้าไทยลีกสมัยแรกมาประดับตู้โชว์สโมสรได้สำเร็จ หลายคนอาจจะไม่แปลกใจกับความสำเร็จครั้งนี้ เพราะในทีม บี จี ปทุมต่างอุดมไปด้วยนักเตะดาวดังมากมาย แต่คงไม่มีใครจะสามารถลงไปเล่นโดยไม่มีโค้ชคอยวางแผนและแก้เกมได้ นอกจากนี้โค้ชโอ่งยังเป็นที่ยอมรับของบรรดานักเตะระดับซีเนียร์ในทีมที่พร้อมทำตามคำสั่งและสู้อย่างเต็มที่ให้กับนายใหญ่คนนี้ ยิงประตูมากที่สุด บารอส ทาเดรี่ ยี่สิบห้า ประตู ศูนย์หน้าบราซิเลียนวัย สามสิบเอ็ด ปียังคงรักษามาตรฐานการยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง แม้ปีนี้จะถูก บี จี ปทุมส่งไปให้กับเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ยืมตัวใช้งาน แต่เขาก็ยังแสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมในการสังหารประตู โดยฤดูกาลนี้เขาสร้างสถิติทำได้ถึง สาม แฮตทริก ใส่ชลบุรี เอฟ ซี เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด และพีทีประจวบ เอฟ ซี พร้อมกับจารึกชื่อว่าเป็นนักเตะจากแดนแซมบ้ารายที่ ห้า ที่คว้ารางวัลดาวซัลโวไทยลีก ต่อจากเนฟาเบโน เคลตันซิวา เฮเบตี้เฟอร์นันเดส และเดียโกหลุยส์ซานโต แอสซิสต์มากที่สุด เจริญศักดิ์วงกร สิบสี่ ครั้ง ปีกล่างเล็กวัย ยี่สิบสาม ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของสมุทรปราการซิตี้ได้อย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้ ภายใต้การทำทีมของมาซาทาดะอิชิอิ กุนซือใหญ่ชาวญี่ปุ่น จุดเด่นของเจ้าตัวก็คือความเร็วและความคล่องตัว สามารถพาบอลไปกับตัวได้ดี ซึ่งไม่แปลกใจที่เขาจะคว้าตำแหน่งจอมแอสซิสต์ประจำฤดูกาล เนื่องจากคู่ขาในแดนหน้าที่คอยเปิดบอลให้ก็คือบาลอสทาเดลี่ เจ้าของดาวซันโวประจำฤดูกาลนี้นั่นเอง เหนียวแน่นที่สุด ชัดชัยบุตรพรหม สิบเก้า คลีนชีต ความสำเร็จปีนี้ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดหากไม่พูดถึงนายทวารจอมหนึบรายนี้คงไม่ได้ สถิติ สิบเก้า คลีนชีตเรียกได้ว่าเกินครึ่งหนึ่งของโปรแกรมการแข่งขันทั้งฤดูกาลบ่งบอกถึงความยอดเยี่ยมในการเฝ้าเสาของผู้รักษาประตูวัย สามสิบสี่ รายนี้ได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นในฤดูกาลนี้เขายังสร้างสถิติส่วนตัวโดยการไม่เสียประตูนานถึง หกร้อยสี่สิบสี่ นาที พร้อมกับเป็นผู้รักษาประตูอันดับสองที่เก็บคลีนชีตได้นานที่สุดตลอดกาลของศึกฟุตบอลไทยลีกโดยเป็นรองเพียงแค่ศิวลักษณ์เทศสูงเนินที่ทำไว้ แปดร้อยสิบห้า นาทีเพียงแค่คนเดียว ยิงประตูเร็วที่สุด สุมัญญาปุริสาย สิบสี่ วินาที ประตูนี้เกิดขึ้นในเกมที่ บี จี ปทุมบุกไปเยือนสุโขทัย เอฟ ซี เป็นจังหวะที่เดรับบิดได้เขี่ยบอลเริ่มเกม สารัชอยู่เย็นไหลคืนให้กับอเดสตูเยสสาดยาวขึ้นไปในแดนหน้าให้กับชาตีชิมทะเลโหม่งต่อมาให้เจรบสัมภาวดีตวัดไปยิงติดเซฟผู้รักษาประตู แต่บอลมาเข้าทางเจนรบไหลมาให้กับสุมัญญาปุริสายซัดจ่อๆเข้าไปในเวลาเพียงแค่ สิบสี่ วินาทีเท่านั้น กลายเป็นการยิงประตูเร็วที่สุดของฤดูกาลนี้ แต่เป็นอันดับสามในการยิงเร็วที่สุดตลอดกาลของไทยลีก ร่วมกับดานิเอลคอสเตส ดาวเตะชาวบราซิล ที่เคยทำไว้สมัยเล่นให้กับเพื่อนตำรวจในปี สองพันสิบสาม โดยอันดับหนึ่งเป็นของนิรุตคำสวัสดิ์ใช้เวลา เก้า วินาที ส่วนอันดับสองมีสองคนคือปิยวัฒน์ทองแม้นกับเคลตันซิวา สิบสอง วินาที ผู้ชมเยอะที่สุด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะชลบุรี เอฟ ซี สี่ศูนย์ บิ๊กแมตช์ตั้งแต่นัดที่สองของฤดูกาลณสนามช้างอารีนาถูกบันทึกว่ามีแฟนบอลเข้าชมเกมมากที่สุดของฤดูกาล โดยมีแฟนบอลของบุรีรัมย์และชลบุรีเข้าชมในสนามถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ คน โดยผลการแข่งขันจบลงด้วยชัยชนะของเจ้าถิ่นขาดลอย สี่ศูนย์ อย่างไรก็ตาม หากไม่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จนต้องมีการจำกัดจำนวนแฟนบอลเข้าชม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีจำนวนแฟนบอลเข้าชมเกมมากกว่ายอดนี้ก็เป็นได้ ยิงไกลที่สุด สิทธิโชคพาโส หัวหอกดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี สร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลทั้งสนามสามอ่าวสเตเดียม หลังลักไก่ ยิงไกลครึ่งสนาม ห้าสิบห้า หลา ส่งบอลลอยเข้าประตูไปอย่างสุดสวย โดยประตูนี้เกิดขึ้นในเลกแรก สมัยที่เจ้ายะยังคงเล่นให้กับตราด เอฟ ซี โดยแม้มันจะไม่สามารถช่วยให้ต้นสังกัดบุกไปเก็บแต้มออกมาได้ แต่มันยังคงติดตาตึงใจใครหลายคนอยู่จนถึงตอนนี้ ซึ่งประตูนี้ยังได้รับการโหวตให้เป็นประตูยอดเยี่ยมของศึกไทยลีกประจำเดือนพฤศจิกายนอีกด้วย ใช้โค้ชเปลืองที่สุดการท่าเรือ เอฟ ซี และระยอง เอฟ ซี ตลอดฤดูกาลทั้งการท่าเรือและระยองใช้โค้ชไปทั้งสิ้นทีมละสามคนโดยสิงห์เจ้าท่าเริ่มต้นด้วยโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ที่คุมทีมไปสี่นัดก่อนส่งไม้ต่อให้กับเซอร์เด็ดเจเด็ดมีลาภที่เข้ามาคุมทีมเพียงสองนัดก็ลงจากตำแหน่งเปิดทางให้กับโค้ชอู๊ดสราวุธตีพันธ์คุมทีมจนกระทั่งจบฤดูกาลพร้อมพาทีมคว้าอันดับสามได้สำเร็จ